สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง วันนี้เรามาสอนเรื่องการฝึกน้องแมวเข้าห้องน้ำนะครับ ขั้นแรกก็คือเมื่อน้องแมวตื่นหรือนะครับตื่นจากนอนเนี่ยมันจะร้องนะครับ คราวนี้เราก็ฝึกโดยการจับน้องแมวเนี่ยอุ้มน้องแมวเข้าไปในกระบะทรายนะครับเนี่ยอุ้มมาเลยนะครับ หรือไม่ก็เอากระบะทรายตั้งเขาจะเข้าไปเองเวลาเขา ต้องการ ทำจะอึหรือจะฉี่นะครับเขาก็จะเข้าไปเองนะฮะนี่นะครับกำลังปีนใหญ่เลยโอ้ยคว่ำเลย จากนั้นนะฮะ เขาก็จะรู้แล้วตรงเนี้ยมันเป็น กระบะฉี่นะครับ <laughs> ตอนนี้น้องเล่นนะครับ เล่นกระบะแล้วตอนนี้ สักพักนะครับเขาก็จะ ถ่ายนะครับ จะถ่ายจะฉี่นะครับ นี่นะครับการสอนก็คือสอนง่ายๆ ให้เขารู้ว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ใช้สำหรับ อึสำหรับฉี่เขานะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วทีหลังอ่ะเขาก็จะฉี่ อึเป็นที่เป็นทางนะครับนี่นะครับ เวลาเขาอึเขาฉี่เสร็จแล้วก็ค่อยกบอีกทีนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวน้องจะฉี่นะครับ ครับเมื่อน้องเนี่ยฉี่ เรียบร้อยแล้วเขาก็จะ อารมณ์ดีนะครับ จะร่าเริงแจ่มใสแล้วก็จะไป ออกไปเล่นกับพี่น้องของเขาข้างนอกได้เป็นปกตินะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวเข้มระนองด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตการเลี้ยงแมว การรักษาแมวนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการให้อาหารต่างๆ น้องแมวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ